ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูชมนะครับ ไก่ อายุ 4 เดือนนะครับ 3-4 เดือนนะครับ ไก่ที่ปล่อยไว้บ้านลุงนะครับ ก็เริ่มโตเริ่มสวยแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกก็ หญ้าก็จะ เกิดขึ้นมานะครับ ไก่ก็จะได้จิกกินนะครับ ครับดูบรรยากาศนะครับ ที่ปล่อยไก่นะครับ บ้านลุงนะครับ ไก่ชุดนี้นะครับ นะครับ ดูบรรยากาศนะครับที่ปล่อยไก่นะครับ ไก่ฝนตก หญ้าเกิดขึ้นมาก็ได้กินหญ้าก็สมบูรณ์ดีนะครับผม นะครับแม่นี้แม่แสนนะครับ แม่แสนนี่เป็นแม่หลักเลยนะครับ แม่หลักแม่เดิมนะครับที่ทำไว้นะครับ <coughs> เป็นไก่ เบอร์แข้งนะครับ แม่แสนนะครับ นี่ไก่รุ่นชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็อายุ5 เดือนแล้วนะครับ ไก่เข้า5 เดือนแล้ว เดี๋ยว อีกประมาณเดือน2 เดือนก็ น่าจะเตะเช็คได้นะครับ ไก่รุ่นชุดนี้ติดสายนินจาทั้งหมดนะครับนี่ครับ ติดสายนินจานะครับสีจะออกเป็นสีไทยๆนะครับ เพราะนินจา เขาจะออกสีนี้นะครับ เป็นไก่ ชนเชิงนะครับได้นะครับ หน้าหงอนนะครับผมกดหัวต่ำนะครับ นี่ไก่ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ที่ ไก่ดาวรุ่งนะครับที่ เก่งนะครับ แต่ว่าเตะคัดซ้อมนะครับ ก็ไปพลาดโดนตานะครับ ก็ ไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เป็นไก่แม่นพิเศษนะครับ แข้งพิเศษนะครับตัวนี้นะครับ เป็นไก่ตีแสกหน้าขึ้นวงแดงนะครับ ส่วนใหญ่ตัวชุดเล็กๆจะเป็นลูกของเขานะครับ ที่เป็นลูกแม่แสนเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นลูกเขาของเขานะครับ นี่ชุดนี้ก็เป็น สีเทาๆก็จะเป็น พ่อเจ้าปีกหักนะครับ แม่เป็น สายที่เราพัฒนาอยู่ในบ้านของเราเนี่ยแหละครับผม ก็เยอะอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตาม ลูกไก่ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวออกพรรษานะครับ ก็ได้ติคัดนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม